กระผมจ่าสิบเอกกิติพัฒนจักรวงศ์เวียนเป็นนายทหารเวร
กระผมร้อยเอกพงศกรโพธิกะ
ตอนพร้อมไหมใช่น้ำรู้พร้อมกันยังรู้พร้อมกันยัง
ก็ท่านมาก็พร้อม
อ๋อพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ที่ปรึกษาของ
ของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนตามข้าพเจ้า ข้อหนึ่ง
เชิญค่ะ
จำนวนยอด 34 นาย ครับ
ไม่มีการถือชั้นวรรณะ
ไม่มีการถือชั้นวรรณะ
จักรักศักดิ์ศรี ของสตรีอาสาสมัครรักษา
สตรีอาสาสมัคร รักษา เบาหายามชาติเกิดวิกฤต พวกประชาสุขเกษมเปรมปรี
วัฒนธรรมของธรรมชาติของและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สีมา 5 นาย จังหวัดหนองคาย 6 นาย จังหวัดกาฬสินธุ์ 6 นาย จังหวัดสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนแห่งประเทศไทย ท่านประธานสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน
สมัคร รุ่น10นะคะ ค่ะงานทุกงานนะคะก็จะต้อง
นะครับ แถวตรง หัวเราะดัง3 ครั้ง
เก็บหมวก
ไปมาทางเราแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ฟังนะพวกที่ท่านนั่งอยู่นี้ ต้องไม่มีตะกร้าหมากพลู ต้องไม่มีถุงอะไร
3 6 7 8 4 5 6 7 8 9
ฝันผวาอยู่อาทิตย์หนึ่งหมดละ เนี่ยทิ้งหมวกอีก เขายังไม่สั่งทิ้งหมวกอย่าเพิ่ง
ค่ะสรดนะคะเราก่อตั้งขึ้นมาตามปณิธานของรัชกาลรัชกาลที่6นะคะที่พระองค์ท่านอยากจะให้สตรีไทยมีส่วนรับใช้ชาตินะคะเราก็ จากของนครราชสีมาเนี่ยค่ะ ก็ก่อตั้งเป็นสมาคม จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเมื่อวันที่22 กันยายน 2529 ค่ะนับถึงเวลานี้ก็เป็นเวลาที่37 ปีค่ะ
และส่วนวัตถุประสงค์นี้จัดมาเพื่ออะไรครับ
ค่ะ ภารกิจของเราจริงๆแล้ว อย่างที่บอกนะคะเรา ทำตามพระราชปณิธานของรัชกาลรัชกาลที่6นะคะที่อยากจะให้สตรีไทยมีส่วนรับใช้ชาติเราก็เป็นผู้ สนองนโยบายท่านสนองพระราชดำริของท่านโดยการฝึกสตรีซึ่งนครราชสีมาของเราเนี่ยค่ะฝึกตั้งแต่รุ่น1ปีพ.ศ. 2520 จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ยเป็นเวลา9รุ่นและรุ่นที่กำลังที่จะฝึกอยู่นี่ก็เป็นรุ่นที่10ค่ะ
อืม
ค่ะ
พอฝึกเสร็จนี้ได้ผลประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ค่ะการฝึกสตรีเพื่อมา ช่วยดูแลในเรื่องจริงๆแล้วของเราเนี่ยเป็นหน่วยสนับสนุนของกรมการรักษาดินแดนนะคะแล้วก็ ติดอาวุธทางปัญญาให้กับสตรีนะคะให้เขารู้เรื่องในเรื่องของ
ระเบียบวินัย
ตั้งแต่ การ ทหารเบื้องต้น
ครับ
แล้วก็ปฐมการปฐมพยาบาลนะคะแล้วก็วิชา ต่างๆที่ทางทหารเขาจะ ให้เราเช่นการอยู่ในป่า ค่ะ
ยังชีพในป่า
การยังชีพในป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ของเราก็จะกลายเป็นสตรี จิตอาสาค่ะที่เราจะผลิตเขาออกมา เพื่อไปรับใช้สังคมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ จำนวนยอดของวันนี้กี่คนครับ
วันนี้ทั้งหมดจะ34คนแล้วก็จะมีสมทบเข้ามาอีก3คนค่ะ
เป็นขั้นสูงวันนี้จบขั้น
อืม
เป็นขั้นสูงค่ะ
เขาฝึกมาแล้ว2ขั้นเมื่อ 3 เดือนที่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
วันนี้เป็นขั้นสูง